สวัสดีครับผม วันนี้จะมาดูเรเดอร์วิบากของช่างหนุ่มนะครับ ที่ทำไว้แล้วไม่ได้ขี่ไว้นานแล้วครับ ก็ ครับ เครื่องนะครับมีปุ่ม off run ครับของ NSR แท้ครับ แต่ว่าแตกไปแล้วครับนี่ครับ ก็จะเป็นงานสร้างขึ้นเองนะครับเรเดอร์150ครับ ก็ ครับคาบูก็ เคเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ นี่ก็โครงก็ ครับมีการเชื่อมโครงตรงนี้ครับ แล้วก็ ทำเหล็กงอมานี่ครับแล้วก็มาล็อก ปกติเรเดอร์จะมีตัวยึดเครื่อง3ที่นะครับ ตรงนี้ครับ มองหนึ่งครับแล้วก็ ตัวหูบนแล้วก็ ตัวล่างครับ แต่ว่าเราเป็นขี่เอนดูโรวิบากนี้ก็ต้องทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิมครับ ก็งานสร้างไปขี่เล่นแล้วครับ ก็ บางทีก็เผื่อได้ไปแข่งบ้าง ก็เคยไปแข่งนะครับ นี่ครับเคยได้ถ้วยมาด้วยครับ แต่ว่าได้ที่3ที่2ที่3นี่ครับ ครับ ก็ทำหูยึดตัวนี้มาแล้วมายึด ตัวหน้านี่ตัวก่อนมันจะไม่มีที่ยึดนะครับ แต่ว่ารูเขาทำรูไว้แล้วครับโรงงานเขาทำรูไว้เขามายึด ในเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ต่อหูขาเบรกครับนะครับปั๊มเบรกแปลงเอาครับของโซนิก อาร์มนี่ก็น่าจะเป็นของรถวิบากรุ่นเก่าๆครับไม่รู้รุ่นไหนครับ ก็นี่ครับ ตัวตั้งก็จะเป็นแบบ เคาะเอานะครับคลายออกแล้วก็ครอบเป็นมุมมันจะมีขีดนะครับ ตัวหมายเลข5หมายเลข10 15อย่างนี้ครับก็ให้มันตรงกันสองฝั่งนะครับ ดุมหลังก็จะเป็น ดุมโนวาเดตนะครับโนวาเดตก็ใช้เพลาใหญ่ครับแข็งแรงครับโลหลังก็เป็น DAD นะครับยางก็ คาเมลครับ <laughs> ก็สึกแล้วครับเดี๋ยวจะหาเปลี่ยนเส้นใหม่ครับงบอยู่ครับ ก็โช้คหลังทำเป็นกระเดื่องนะครับ กระเดื่องก็ดัดแปลงงานสร้างเองครับทำ ที่ขี่ครับ ก่อนก็มีรถสูตรขี่ครับรถสูตรแล้วก็วิบาก 4-5 คันแต่ว่าขายไปหมดแล้วครับ เงินไม่ค่อยมีหมุนครับ ก็เราพร้อมแล้วครับ ก็ตอนนี้ไปกับทุเรียนก็เลย วิบากก็เลยชะลอไปก่อนครับนี่โช้คหลัง CRF ตัว Enduro ครับ CRF 250L ครับก็โอเคครับช่วงยุบ240เซน240มิลลิเมตรไม่ใช่เซนติเมตรก็ สำหรับ Enduro ก็สเหลือๆเลยครับนิ่มๆนะครับ เพราะว่าของรถ แนวนี้แล้วครับแล้วก็ เรเดอร์จะมี oil cooler ครับช่วยระบายความร้อน ครับ ก็จะไม่ร้อนมากครับ ถ้าเสื้อสูบเป็นมิเนียมเดิมๆยิ่งดีครับ เพราะว่าจะเหนียวทนอึดครับก็ บ้านครับถูกๆถังก็ของฟิล เปาะเอาขาดนิดนึงครับรอฝ่าย ก็เก็บดิกเก็บหน่อยผสมกันครับปั๊มเบรกก็ ยังไม่ทำนะครับ กาบก็จะได้เปลี่ยนใหม่อยู่ครับ โช้คหน้าได้เป็นของ MTX นะครับนี่ครับเกียร์ก็เปลี่ยนน้ำมัน ก็เก่าก็ใสแล้วครับแต่ว่ายางหุ้ม MTX มันขาดแล้วครับนี่ จอดนานหลายเดือนแล้วครับเป็นปีแล้วมั้ง ดุมหน้าก็เป็นดุมของแดดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยน ใส่กันได้ยังไงครับเนี่ยดุมหน้าใส่ดุมหลังก็โช้ค MTX ครับล้อหน้าขอบ19ครับ ยาง IRC ครับ ยาง IRC Motocross 70/119 ครับ ครับ ก็ไม่ขี่เรื่องนี้ยางมันแล้วครับ4จังหวะก็ไม่ต้องเปลือง2ทีก็ ยังขี่สนุกคนละแบบกับ2จังหวะครับ2จังหวะก็จี๊ดจ๊าดแต่ว่าต้อง ขับไปไกลก็เหนื่อยต้อง จับคลัตช์เป็นครับจับคลัตช์ไล่คลัตช์ไล่เกียร์เป็นไล่คันเร่ง ในรอบสี่วาก็ไปแบบเนิบๆเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับดูครับ ก็งานสร้างก็ท่อเลยผมก็จับมาปะๆใส่กันแล้วครับบางทีเด็กๆมาถอดท่อดังๆมาผมก็ ไม่มีเงินซื้อท่อแล้วครับก็จับ มาเชื่อมต่อกันครับเอาแป๊บ มาปะแล้วปะอีกครับต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็โค้งๆไปงอๆมานี่แหละครับก็เป็นอย่างนี้คอโซนิกบ้างคออะไรบ้างครับใส่กัน ก็ สนุกดีครับไปขี่เล่น แล้วก็ขี่ชมบรรยากาศป่านะครับ ก็ช่วงฝนตกขี่ดีนะครับมันจะ ดินมันจะนิ่มๆแล้วขี่ไม่ค่อยเป็นฝุ่นแล้วก็สนุกดีครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาทำสนามวิบากก็เล็กไว้ขี่กันครับ จะเผื่อได้มีคันอื่นมาขี่ด้วยครับ คลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ มาติดตามผลงานต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วิบากบ้านๆของช่างหนุ่มนะครับต่อไปก็ เริ่มมี เกี่ยวกับคลิปรถก็จะเริ่มลงมาให้ดูเรื่อยๆครับก็ งานสร้างบ้านๆส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับสวัสดีครับ